สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เรามาจู่กันที่ ดอนหัวล่อดอนหัวล่อนะ มีร้านอีกหนึ่งร้านเด็ดนะ เออเป็นร้าน แซ่บอีโหย๋ยต้มเส้นอุดรธานีนะ ซึ่งร้านนี้นะจะเป็นส่วนมากจะเป็นร้าน เป็นอาหารอีสานนะ แล้วเขาบอกทีเด็ดเลยคือเมนูอีโหย๋ยแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ดูไหมว่าอีโหย๋ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูว่าที่นี่เขามีอาหารอะไรอร่อยอร่อยมั่ง แต่ที่แน่ๆก็เป็น อาหารเออ แบบแนวอีสานอีสานบ้าน ทางอีสานนะครับนะ ถ้าใครสนใจชอบรสชาติอีสานก็สามารถมาได้ที่ร้านแซ่บอีโหย๋ยเดี๋ยวพี่หนุ่มพาเข้าไปดู เมนูในร้านนะ แล้วก็ไปดูว่า เขามี อะไรทานมั่งในร้าน มีเมนูอะไรเด็ดๆมั่ง เดี๋ยวเราไม่รู้เจ้าของร้านอยู่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายเจ้าของร้านในร้านกัน ไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวพี่หนุ่มพาเข้าไปที่แซ่บอีโหย๋ยต้มเส้นอุดร แต่เขาบอกต้มเส้นที่นี่อร่อยอร่อยมากนะ อยากให้ทุกคนมาลองนะ ใครอยู่ชลบุรีนะ อยู่ดอนหัวล่อใกล้ๆนี่เองนะ ไปเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปในร้านกันนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปเลย
สวัสดีค่ะ อันนี้คือร้านแซ่บอีโหย๋ยนะคะ นี่คือเจ้าของร้าน วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับพี่ๆที่มาถ่ายรายการนะคะ เมนู signature ของทางร้านเราจะเป็นต้มเส้นอุดร แล้วก็ต้มข้าวเปียก แล้วก็จะเป็นซอยจุคาเขียงค่ะ ที่เด็ดของร้านเราเลย ใครมาแล้วต้องได้ชิมค่ะเมนูของทางร้านที่จะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นซอยจุคาเขียง แล้วก็เป็นต้มข้าวเปียก แล้วก็อ่อมน้องวัว แล้วก็อ่อมน้องวัวนี่จะเป็นทีเด็ดนะคะ เพราะว่าปีหนึ่งก็จะได้กินแค่ครั้งหนึ่งเพราะว่าวัวตัวหนึ่งจะออกแค่น้องเดียวแค่นั้นค่ะ ของเราเป็นน้องวัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็จะมีลาบหนวดหมึก แล้วก็ตำดองแดงทะเลนี่จะเป็นดองแดงที่เราบีบสดๆ แล้วก็จะมีหมูยอเป็นหมูยออุดรแท้ที่เราทำเองนะคะ เนื้อล้วนไม่ผสมแป้งเลยค่ะ ทีเด็ดมาแล้วต้องกินกับต้มข้าวเปียก รับรองเด็ดแน่นอนค่ะ พิกัดร้านนะคะจะอยู่หลังวัดดอน มาจากเส้นดอนหัวล่อสี่แยกไฟแดงนะคะเลี้ยวขวาเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็จะมาถึงหลังวัดดอนร้านกว้างๆนั่นแหละค่ะ คือร้านของเราจอดรถได้ตามสบายเลยนะคะ ทางร้านจะมีที่จอดรถให้ตามสบายเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ ต้มเส้นของเราค่ะ จะเป็นสูตรดั้งเดิมจากอุดรแท้นะคะ เส้นของทางร้านเราจะต้มทั้งวันทั้งคืนยังไงก็ไม่อืดนะคะ ถึงคุณพี่จะซื้อกลับไปกินที่บ้านอุ่นกินมันก็ไม่อืดค่ะ เพราะว่ามันเป็นเส้นเฉพาะสูตรของทางร้านเรา เหนียวนุ่มต้องลองชิมนะคะ อันนี้ถ้วยนี้จะเป็นถ้วยราคาหกสิบบาท เราจะได้เลือดไก่แล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็ตีนไก่เน้นๆเลยค่ะ เปื่อยรับรองละลายในปากแน่นอน
อืม
ถ้าใครไปอุดรแล้วไม่ได้กินต้มเส้นถือว่าไปไม่ถึงนะคะ แต่ว่าเรายกที่อุดรมาไว้ที่ชลบุรีแล้วไม่ต้องไปถึงที่อุดรก็ได้กินเหมือนกันค่ะเด็กน้อยไปรับนาละพี่ไปถ่ายหน้า อันนี้จะเป็นข้าวเปียกนะคะของทางร้านเรา มันจะคล้ายๆกับก๋วยจั๊บยวน แต่ว่ามันต่างกันที่เส้น ทางร้านเราจะเป็นเส้นใหญ่หนึบเหนียว นี่เลย เป็นข้าวเปียกเป็นอาหารยวนคล้ายๆอาหารยวนกินตอนเช้า ถ้าทางอุดรจะนิยมกินกับไข่กระทะ
อืมอืม
ใส่กับหมูยอ เป็นของสูตรกับทางร้านอร่อยค่ะ กินกับน้ำซุปกระดูกหมู
ท็อปปิ้งมีอะไรบ้างท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งจะมีเลือด มีเลือดแล้วก็มีกระดูกหมู แล้วก็ใส่หมูยอให้ค่ะ เวลากิน feel มันจะหนึบๆหน่อย กระดูกละลายในปากเลยนะคะ ไม่ต้องเคี้ยว อืม พวกสอนไทยที่เป็นไทยนะ ถ่ายด้านหน้าเลยนะ
นี่แบบนี้เท่าไหร่
หกสิบบาทเหมือนกันค่ะทางร้านเรา
หกสิบบาท
แพงสุดอยู่ที่หกสิบบาท
เป็นยังไงไปสองสามเมนูแล้วน่ากินไหมยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวเราไปดูต่ออีกว่ามีอะไรอีกนะเดี๋ยวไปดูเมนูเยอะแยะมากมายเดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปดูอีกนะครับ
ซกเล็กค่ะ
ซกเล็กซกเล็กที่แปลว่าไม่ใหญ่แบบนี้ขายเท่าไหร่ที่ร้าน
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยเดียวโอ้ไม่แพงเลย
ลาบทุกอย่างจะร้อยเดียวหมด เทใส่จานเลย
ประมาณไหน
รสชาติเป็นยังไงครับ
อ๋อรสชาติต้มเส้นก็จะแบบว่าอร่อยค่ะเส้นเส้นเหนียวอันนี้คือต้มเส้นค่ะเส้นเหมือนกันใช่
อันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรกิน ต้มเส้น อ๋อ อันนี้มากินบ่อยไหม
มาบ่อยค่ะ
รอ
ใช่
อร่อยเด็ด
อร่อยใช่ค่ะ
โหแสดงลูกค้าประจำเลย
ใช่ค่ะ
ฮะ แล้วพี่ผู้ชายเป็นไงอร่อยไหมครับ
มาบ่อย อร่อยครับมาบ่อยครับ
มาบ่อย
แต่พริกพริกร้านนี้นี่
เผ็ด
เผ็ด <laughs> พริกเผ็ดมาก
เผ็ด
เผ็ดมาก
ใช่
โอ้ขอบคุณมากครับ กินให้อร่อยนะครับ นี่และเมนูที่เราสั่งมาก็จะมี อันนี้คือลาบปลาหมึก อันนี้เป็น น่าจะเป็นยำวุ้นเส้น นี่ อันนี้ทีเด็ดทีเด็ดบอกเลย ซอยจุคาเขียง แต่ร้านนี้เขายกมาให้กันทั้งเขียงแบบนี้เลยนะ นี่ อันนี้ก็เป็น ต้มเส้น ต้มเส้น อันนี้ข้าวเปียก อือ อันนี้หมูยอ อันนี้ซกเล็กนะซกเล็กนี่ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันนะครับ ซอยจุที่นี่เขาเสน่ห์เขามีเขียงให้เลยเว้ย นี่ไม่เคยทำ นี่พันเข้าไป
นี่เขาเอิ้นว่า
นี่เดี๋ยวเอาผักหน่อยผักแก้มฮะ
พันตับ มีผักด้วย
นี่ห่อห่อ ห่อแบบนี้ แล้วก็น้ำจิ้มเพี้ย
มีมีสองสูตร
เรากินเพี้ย อีสานแท้ๆต้องเพลี้ย ดูทุกคน อื้อหือ อร่อย ตำดองแดง นะนี่ไม่ต้องไปกินไกลถึงอุดรแล้ว ยกครัวมาที่นี่แล้วตำดองแดงทะเล อืม นี่ให้ดูโอ้โหแต่เขาบอกพริกร้านนี้เผ็ดต้องระวังนะ ใครที่ไม่ทานเผ็ดต้องระวังนะครับ นี่โอ้โหตักยากตักยากนี่ ตำดองแดง อืม ปลาร้านัวมากทุกคน อือหือ อร่อยอันนี้เป็นข้าวเปียกเส้น นี่ให้ดู แบบนี้เลยโอ้โหทุกคน นี่โอ้โห signature ทางนี้เลย อือหือ อือ อร่อย
เจ๊บอกว่าต้องกินไข่สา หากกล้วยกับแซ่บคือกัน
นี่ หมูยอ อันนี้สูตรของอุดรเลย นี่ อืมแป้งน้อยมาก ให้อร่อย
เมืองอุดร
นะ
นะของแซ่บเมืองอุดรแซ่บ
ก็ต้องมีอะไรโชว์สองกล้องเลยมีอะไร
ซอยจุ
ซอยจุ
ครับผม
แล้วให้คนไทยซอยผมจะซอยเป็นไหมเนี่ย
ซอยจุ เดี๋ยวผมผมซอย เดี๋ยวเราต้องบอกชื่อชื่อร้านก่อนเรามาร้านอีโดยต้มแซ่บต้มเส้น
<laughs> เออ แซ่บ
แซ่บอีโดยต้มเส้นอุดรเนี่ย
เออ
แซ่บอีโหย๋ยต้มเส้นอุดร
ว่า
เออแซ่บอีโหยต้มเส้นอุดร
อีโดยอีโดย อ๋ออีโดย
มีเมนูอะไรบ้างวันนี้ที่เราสั่งมา
นี่นะครับผมอันแรก
อันแรกเลย
signature นะครับ
ซอยจุ
ซอยจุ
คาเขียงพี่น้อง
พร้อมเคียงพร้อมเคียงแล้วก็อีก signature อีกอันนึง
<laughs> คือ
ออมน่องงัวหัวสัตว์ของแซ่บหากินยากครับ ปีละครั้ง
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ให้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 น้องเดียว
ออม น้องเดียวปีละครั้งใช่ครับ
ใช่ไหม อืม
ก็เมนูต่อไป อ่าลาบ
ลาบปลาหมึก
ลาบปลาหมึก
แล้วมีอะไรอีกยกใส่กล้องหน่อยยกไปใกล้กล้องหน่อย
นี่ละ ที่เด็ดอีกอันหนึ่งเลย
มีอะไร
อันนี้ซกเล็กซกเล็ก
ซกเล็กซกเล็กอืม
ซกเล็ก อันนี้ปกติเพิ่นใส่เลือดหลายกว่านี้เด้
เอออันนี้บอกขอน้อยๆ
อันนี้สั่งบอกขอน้อยๆนิดนึง
<laughs> ขอน้อยๆ
น่ากลัว
แล้วก็ โชว์สองกล้องเลย
เช่น เส้นโบราณ สวย
อืมเป็นไงแต่ละเมนูของเขา
น่ากิน
ขาดไม่ได้ตำด้องแด้งตำด้องแด้ง
ขาดไม่ได้ตามดองแดงดองแดงกุ้งสดดองแดงกุ้งสด
อันนี้เคยไปกินของก้องสลันนะ
นะ
วันนี้มากินที่ชลบุรี
ครับ
อืมไม่ต้องไปกินไกลถึงอุดรแล้ว
นี่ใช่ยกครัวจากอุดรมานี่
ยกครัวจากอุดรมานี่เลย
มาชนเลย อันนี้ต้มต้มเส้น
ต้มเส้น
ครับต้มเส้น
อันนี้ต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียก
อืมก่อนอื่นเรามากินอะไรก่อนเยอะแยะไปหมด
ซอยจุนี่แหละเฮา
ซอยจุ
ขาดไม่ได้
ผมขอลองซอยให้ก่อนได้ไหม
เอาพี่ซอยดูดิ
ลองซอยดิ
ซอยจุซอยจุ
เอาเนื้อมาเอาเนื้อมา อือหือ
อันนี้แก้วทั้งร้านจะเป็นแก้วขมนะผมสามารถ อ่า request ได้นะครับ
โหดูเนื้อเขาสิแดงๆเลยทุกคนนี่ เห็นป่ะ
สั่งได้ เป็น
แดงๆเลยอือ
เป็นแก้วส้มก็ได้นะ ทางร้านนะครับ
พี่บ่าวเขาต้องเขาต้องซอยบางๆใช่ไหมถูกลายไหมเนี่ย
ใช่ครับ ถูก
ถูกไหม
ถูกครับ นั่นแหละ
โหมีดคมมาก
เออพี่ซอยนี่ก็แจ่มเลยพี่ก็จับแล้ว
อ่ะพี่บ่าวลองก่อน
ฮะพี่
พี่บ่าวลองก่อน
ผมเหรอขออนุญาตใส่มือได้พี่น้อง
เออ อ่ะ เอาว่ากินอาหารอีสานต้องมืออยู่แล้ว
แมนต้องมือต้องมือ ขออนุญาตด้วยนี่
อืม
ลุยแบบนี้ อือหือ
เขาก็จะมีผักไม้พันด้วยนะพี่บ่าว เป็นไง
อืม
น้ำจิ้มเป็นไง
แซ่บผม
ฮะ
แซ่บ
อืม ผมลอง
ลองดูพี่
นี่ ผมจะพันเลยนะ อืมเป็นไงพี่บ่าว
อร่อย
อร่อย พี่บ่าว
อันนี้คันนา
อืม
ผู้ใหญ่แบบนี้ มันคือควายเราเนี่ย
เอาพี่บ่าวซอยเอา ผมมาครั้งแรกเลยนะพี่บ่าว
นะครับ
อืม นี่ นี่กระเจียว
อืม
นี่นะอืม อืมนุ่ม
ครับ
เนาะ อืม น้ำจิ้มเพี้ยเนาะ อร่อยอร่อย
อร่อย สิ่งที่เจอคือตรงนี้แหละ
เอาลองอะไรอ่ะ
คันนา คันใหญ่ผู้ฝ่ายเนี่ยบ่เป็นคันนาธรรมดา
แต่ที่นี่ไม่เหมือนใครนะยกเขียงไม่ให้ซอยเลยเนาะ
ครับ
นี่บางคนฝีมือ
ครับ ผ่าขี้ริ้วห่อตับ
อืม อ่ะ
ขอขอช้อนกลาง
นี่ไง
เอามาตักตรงนี้
ผมลองปลาหมึกก่อนปลาหมึก
ตับไหมพี่
อืม อ
โอ้บังตับื
ม
แก่นคอหล่อเลย พี่กินได้ไหมตับ
สดไหม สดไหม
สด
มาไม่ได้ผู้สาว
เอาลองดูพี่ สามสิบกี่พันตับ ลองเบิ้ง
พี่บ่าวลองก่อน
นี่ signature ทางร้าน
อันนี้คือ
น้ำจิ้มเปรี้ยว
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเปรี้ยวอ๋อ
อืม
เขามีแบบขมแบบเปรี้ยว
ใช่ นี่เขาว่า สามสิบกี่พันตับครับ เอฟ ซี
ผมชอบเนื้อพี่ เนื้อสดมาก วันนี้เป็นผีปอบแล้ววันเนี้ย กินเนื้อสด
บอกลง
ฮะ ปอบลง
ใช่
อืม
ตับย่างหวานพี่
ฮะ
ตับหวานมาก
ใช่ไหม พี่บ่าวลองซกเล็ก
คันนา
ลองซกเล็กให้ดูหน่อย ลองให้ดูหน่อยซกเล็กเลือด ผมไม่เคยกินไม่กล้ากิน
นะ
อืม
แบบนี้พี่
เอาเลย
นี่ ของแท้
อืมเป็นไงพี่บ่าว
อร่อย แซ่บ
นี่เขาบอก ปีละครั้ง
ขอข้าวเหนียวนะครับ
ขอข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสองกล่อง
เอาแล้ว
อืม
อืม
แซ่บ
ครั้งแรกเลยกับพี่บ่าวหอมมังวัว
แซ่บทุกเมนู
เนาะ
แม่นบ่ครับ นี่
ผมอยากกินข้าวเปียกอ่ะ ยกข้าวเปียกให้ผมหน่อย
ผมนี่ป่ะ
เออข้าวเปียกข้าวเปียก เอาเนื้ออย่าไป นี่เดี๋ยวมาดู ข้าวเปียกข้าวเปียก เขาบอกไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วร้านนี้
ชิมก่อนค่อยปรุง แต่เมื่อกี้ลูกค้าแอบกระซิบบอกว่า
อร่อย
อร่อยแล้วก็พริก
เผ็ด
โคตรๆเลย <laughs>
นี่ต้มเส้น อ
อืมื
มพี่บ่าว ไม่เหลือสักอัน
ยืดยืด
อืม อืม รสชาติก็เหมือนก๋วยจั๊บนะ
ใช่ไหมครับ
แต่เส้นมันหนุบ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 อยู่
นมนม
เคยกินไหม
อืม ได้ยินในชื่อ ก็เลยมาชิมถึงร้านเลย
รู้สึกว่าจะเป็นอาหารเวียดนามมั้งตัวนี้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันมันสูตรมาจากอุดรดั้งเดิม
มาตามนะครับโอ้โหร้านนี้แซ่บจริงๆอย่างที่กินไปทุกเมนูนี่โอ้โหดู เรียมเชี่ยม อร่อยจริงร้านนี้อร่อยจริงนะถ้าใครจะมาก็ร้านแซ่บอีโดยแซ่บอีโดยอีหลย
เยี่ยม
อีหยย
อีโดย โยยโยย
อุดร
ครับผมต้มเส้นอุดร
เนาะ ต้มเส้นอุดรนะครับนะอยู่ดอนหัวล่อปักหมุดมาได้เลยนะถ้าใครจะตามมาก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ชลบุรีนะนี่ไม่รู้จริงๆเพิ่งจะรู้นะโอเคเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าและคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ